สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายจะพามาทำกระท้อนแช่อิ่มค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ น้ำสะอาดประมาณสองลิตรค่ะ ใส่ภาชนะที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวนะคะ ใครจะไม่บีบก็ได้นะคะ ไม่มีมะนาวก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เกลืออย่างเดียวก็ได้ คนให้เกลือละลายนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกระท้อนกันเลยค่ะ นี่ ค่อยๆปอกนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกหนามากนะคะ เพราะว่ากระท้อนที่ยายใช้นี่เป็นปุยฝ้ายนะคะ เนื้อจะค่อนข้างบางอยู่แล้ว และเม็ดก็จะหวานมากค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆปอกไปค่ะ ถ้ากลัวจะดำ ก็คือปอกไปแช่ แช่น้ำเกลือไปด้วยก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ปอกช้านะ ล้าง คือใช้มือถูถูผิวนิดนึงค่ะ เพื่อให้ยางออกนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้มีดกดเป็นร่องแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดไปค่ะ ถี่มากห่างมากแล้วแต่เราชอบนะ บางคนชอบสับ ก็สับเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ กระท้อนที่ยายใช้นี่ประมาณสองกิโลได้ค่ะ เพราะลูกจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงค่ะ นี่นะคะ พอทำเสร็จแล้ว เราก็มาเตรียมทำน้ำเกลือเลยค่ะ น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเม็ดนะคะ ย้ำให้เป็นเกลือเม็ดนะคะ แปดสิบกรัมใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เกลือละลายให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำขั้นตอนการดองก่อนค่ะ เนี่ย ค่อยๆคนไปค่ะ เมื่อเกลือละลายหมดแล้ว เราก็เขย่าน้ำออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามเขย่าออกให้หมด แล้วก็เอามาใส่ถุง ยายจะใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำเกลือที่ยายทำเมื่อสักครู่นี้ใส่ แล้วยายจะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดาค่ะ หนึ่งคืนนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามเขย่าออกให้หมด ยายจะไม่ค่อยใส่โหลนะคะ เพราะว่าถ้าใส่โหลต้องตั้งไว้ข้างนอก บางทีน้ำเกลือเราไม่ได้ต้มใช่ไหมคะ มันก็อาจจะทำให้เป็นฟองได้อะไรเงี้ย เป็นแก๊สอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้มน้ำเกลือก็จะเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นก็ได้นะคะ อันนี้ยายจะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ เราก็จะเอาน้ำเกลือใส่ให้เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ให้เต็มเลย ไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ ทิ้งได้นะคะ น้ำเกลือ แล้วยายก็จะมัดแบบนี้ ไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างในนะคะ ถ้ามีก็ให้น้อยที่สุดค่ะ มัดแบบนี้เลยนะคะ หมุนหลายๆรอบหน่อยค่ะ ให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศมีอยู่ในน้ำเกลือเลยนะคะ เนี่ยถ้าแบบนี้จะเค็มทั่วกันหมดเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วยายก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ หนึ่งคืนหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพอเช้าแล้วเรามาดูกัน ผ่านมาแล้วนะคะ หนึ่งคืน น้ำสะอาดค่ะ นี่เราจะทำน้ำเชื่อมแช่อิ่มกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย แบบนี้เลยค่ะ คนให้ละลายก่อนก็ได้นะคะ หรือใครจะไปตั้งบนเตาแก๊สแล้วก็ให้ละลายตอนเดือดเลยก็ได้ค่ะ นี่ เมื่อเดือดนะคะ เดือดแบบนี้แล้วก็จะปิดแก๊สค่ะ เราจะปิดแก๊สเลยแล้วก็ พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่จะมาแช่อิ่มค่ะ อันนี้กระท้อนที่เราดองไว้แล้วนะคะ หนึ่งคืน ยายก็จะเอาออกมาจากในถุงน้ำเกลือค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเกลือสักนิดนึง นี่ แล้วก็เอามาเรียงใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงอีกแล้วนะคะ เพราะยายจะชอบแช่ตู้เย็น อันนี้ยายจะทำเป็นสอง สองสูตรนะคะ คือ คือจะเอาไว้แบบเปรี้ยวๆหวานๆ ก็คือจะไว้คืนเดียว ถ้าใครจะชอบหวานมากก็เอาไว้สองคืนนะคะ สองคืนจะไม่มีเปรี้ยวเลยค่ะ นี่ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มัดให้อากาศออกให้หมด อันนี้ยายทำกินนะคะ ไม่ได้ทำขายค่ะ นี่มัดเอาอากาศออกให้หมด แบบนี้เลยนะคะ เมื่อครบเวลาเราออกจากน้ำเชื่อม แล้วเราก็ใส่ถุงไว้แช่ไว้ในตู้เย็นธรรมดา รสชาติก็จะไม่เปลี่ยนค่ะ จะไม่หวานขึ้น จะไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวนะคะ คือแบบ รสชาติจะอยู่เหมือนตอนที่ เราเอาออกมา จากน้ำเชื่อมค่ะ นี่นะคะ นี่คือตอนเทออกจากในน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมนี่ยายไม่ได้ทิ้งนะคะ ยายจะตักเนื้อกระท้อนออกค่ะ แล้วน้ำเชื่อมเนี่ยยายจะเอาไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวใหม่ คือให้เดือดสักห้านาที แล้วก็พักให้เย็นเพื่อที่จะได้แช่อิ่มกระท้อน เอ่อครั้งต่อไปค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ กระท้อนแช่อิ่มของเรา ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เข้าใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ